สวัสดีครับวันนี้มากันพิเศษพิเศษนะครับกับ Cayman ครับ เก้าแปดหนึ่ง นะครับ หลาย ๆ ท่านเนี่ยบอกว่าช่วงนี้เนี่ยราคารถสปอร์ตเนี่ยรถซุปเปอร์คาร์เนี่ยจับต้องได้แล้วนะครับ เดี๋ยวผมมาให้ดูว่าคันนี้เขา config มาแบบไหน ออปชั่นเป็นยังไงนะครับ ดูให้จบคลิปนี้ติดตามครับ ดูคลิปช่อง AB Premium Motor แล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe พวกเราด้วยนะครับ
Time, won't back down, my ladies, short, tall, thin or wide, always down and ready.
โอเคครับ อย่างที่กล่าวไปเบื้องต้นนะครับ คันนี้เนี่ยเป็น Cayman นะครับ เก้าแปดหนึ่ง นะครับ รหัสตัวนี้เนี่ยเป็นเครื่องยนต์ สองจุดเจ็ด นะครับ เกียร์เป็นแบบ พี ดี เค แล้วนะครับ ปีรุ่นปีนี้เนี่ยจะผลิตอยู่ในปี สองพันสิบห้า นั่นเองนะครับ เดี๋ยวเรามาดูความสมบูรณ์นะครับ ฉบับแบบตัวต่อตัวของเจ้า Cayman คันนี้นะครับดูไฟด้านหน้าของเขานะครับ จะเป็นแบบสไตล์โปรเจคเตอร์ด้านบนนะครับ ด้านบนก็จะเป็นไฟลูกแก้วนะครับ แต่ในยุคนั้นเนี่ยยังไม่มี daylight หรือว่าอะไรที่มันแบบไฟ อลังการนะครับ แบบว่าในยุคนั้นเนี่ยไฟแบบนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็น ความแปลกใหม่ในตลาดนะครับ เดี๋ยวถัดลงมาหน่อยนะฮะ เจ้ารถสปอร์ตพวกนี้เนี่ยนะฮะเขาจะไม่ได้มีออปชั่นอะไรที่มันแบบหวือหวาเยอะแยะมากมายนะครับ ดูอย่าง Park Sensor นะให้มาแค่ สอง จุดนะครับ แต่เขาจะไปเน้นในเรื่องของสมรรถนะการขับขี่ที่เป็นสนุกนะครับเนี่ยนะฮะ อย่างช่อง Aerodynamic พวกนี้เขาไม่ได้ทำไว้ให้สวยอย่างเดียวนะครับ แต่พวกนี้เป็นหลักพลศาสตร์ที่สามารถระบายลมก็จะทำให้เครื่องยนต์เนี่ยนะฮะหรือว่าเวลาเขามีการต้านลมเนี่ยตัวนี้จะช่วยให้เขาเนี่ยทำแบบ Aerodynamic ได้ดีขึ้นนะฮะวันนี้เนี่ยเป็นช่องระบายลมนะแต่ว่า Porsche เนี่ยเครื่องเขาไม่ได้อยู่ด้านหน้า เครื่องเขาอยู่ด้านหลัง แต่เดี๋ยวผมพาไปดูนะฮะเดี๋ยวมาดูด้านหน้ากันก่อนนะฮะก็คันนี้เนี่ยถือว่าสมบูรณ์นะครับไม่มีร่องรอยจิกหรือว่ามีสิวมีหินอะไรต่างๆคันนี้ไม่มีเลยนะครับ ก็อยู่ในสภาพที่สวยงามนะครับคันนี้นะครับ config ด้านหน้าเนี่ยนะครับเขาจะให้ keyless ตัวนี้เนี่ยพิเศษนะครับ ก็จะให้เปิดฝาโปรงหน้าเนี่ยแบบสัมผัสนะครับ เปิดมาให้นะฮะครับก็แตะง่ายๆแบบนี้นะครับ ก็จะทำให้ฝาโปรงด้านหน้าของเขาเนี่ยขึ้นมานะ อย่างที่บอกไปนะครับ เครื่องยนต์ Porsche หลายๆท่านเนี่ยคงรู้อยู่แล้วว่าเครื่องยนต์เขาไม่อยู่ด้านหน้านะฮะเอกลักษณ์ของเจ้า Porsche เนี่ยนะฮะใส่อะไรไม่ได้นะครับ ต้องบอกก่อนนะว่าใส่อะไรไม่ได้ อาจจะใส่กระเป๋าเล็ก ๆ ได้ใบหนึ่งนะฮะกระเป๋าเดินทางได้เล็ก ๆ ได้สักใบหนึ่งนะครับ เพราะว่ารถเขาเป็นรถแบบสปอร์ตเน้นเท่ๆแล้วกันนะเอาประมาณนี้นะฮะแล้วก็ช่อง service ใส่น้องใส่น้ำใส่แบตเตอรี่อะไรก็อยู่ตรงนี้แหละฮะเล็กๆน้อยๆนะครับเดี๋ยวไปดูด้านข้างกันหน่อยนะฮะด้านข้างเนี่ยนะฮะล้อตัวนี้นะครับล้อของเขาเนี่ยเป็นอลลอยชนิดเบานะครับตัวนี้ลายเดิมที่อยู่ใน เก้าแปดหนึ่งเนี่ยฮะเขาจะไม่ใช่ตัวไม่ใช่ลายนี้นะครับจะเป็นลายเดิมแต่ว่าสามารถที่จะ config เลือกลายล้อมาได้นะครับล้อลายนี้นะครับถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยเท่าที่ผมเคยไป config ที่อ่า เอ เอส นะครับ ก็ลายนี้นะฮะอยู่ที่ประมาณสัก สองแสนแปดหมื่น นะครับ ยังไม่รวม แวต นะครับล้อลายนี้นะฮะแล้วก็ยิ่งเป็นขอบ ยี่สิบ อย่างนี้ด้วยนะฮะก็จะมีราคาที่ค่อนข้างสูงนะครับนะฮะแล้วก็ยางของเขาเนี่ยเป็นสเปค สองสามห้าทับสามสิบห้า คันนี้เป็นรถ grey นะฮะคันนี้เป็นรถ grey นะครับแต่ว่าอย่างที่บอกแหละเขาสามารถที่จะ config นะครับ config นู่นนี่ option ใส่มาได้เต็มที่นะอันนี้เป็นแบบ keyless go นะครับก็สามารถที่จะเข้ารถได้โดยที่ไม่ต้องใช้ปุ่มสัมผัส หรือว่ากดอะไรใดๆนะฮะมาดูช่อง Aerodynamic ด้านข้างนี่นะฮะอย่างที่ผมบอกไปเบื้องต้นนะฮะตัวนี้เนี่ยเขาจะเป็นช่องระบายลมนะครับเพื่อระบายอากาศเพราะว่าเครื่อง Porsche เนี่ยเขาจะอยู่ประมาณโซนตรงกลางตรงนี้เขาวางอยู่ตรงหลังเบาะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเครื่องที่เขาไม่เหมือนใครเนี่ยนะก็ต้องอาศัย Aerodynamic นู่นนี่นั่นต่างๆนะทำให้การระบายลมเนี่ยดีกว่ารถอื่นๆเพราะฉะนั้นเขาจะเจาะช่องลมตรงนี้นะก็ดูเท่ดูมีสไตล์นี่คือสไตล์ของ Porsche เลยนะฮะล้อด้านหลังครับล้อด้านหลังก็สเปคเดียวกับด้านหน้านะฮะแล้วก็เป็นยาง Pirelli ตัวนี้ยังใช้งานได้ดีนะครับเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ขอบ ยี่สิบ ล้ออัลลอยเบาๆแบบนี้นะฮะจริงๆแล้วเนี่ยนะเขาสามารถที่จะ config เบรกเข้าไปเขาเรียกว่าเบรกแบบอ่าเป็นเซรามิกแต่ว่าตัวนี้ก็เป็นเบรกธรรมดานะครับที่ติดมาจากโรงงานแค่นี้ก็เพียงพอและเอาอยู่แล้วนะฮะเดี๋ยวไปดูด้านหลังกันหน่อยครับด้านหลังนะครับไฟก็ไม่ได้จะเปลี่ยนจากตัวแรกเดิมมากเท่าไหร่นะก็จะมีขีดตรงกลางเพิ่มมานะครับขีดตรงกลางเพิ่มมานะครับเป็น เก้าแปดหนึ่ง ตัวนี้เนี่ยแล้วก็ให้ตูดเป็ดด้านหลังมา ducktail เล็กๆตัวนี้เนี่ยเวลาทำความเร็วประมาณสักถ้าผมจำไม่ผิดนะถ้าผิดเดี๋ยวคอมเมนต์ได้นะถ้าผมจำไม่ผิดความเร็วอยู่ประมาณสักแปดสิบเขาจะขึ้นเป็น auto ขึ้นมาตัวนี้เนี่ยไม่ต้องไปกดแต่ว่าจริงๆมีปุ่มกดที่อยู่ในรถที่สามารถที่จะ pop up มันขึ้นมาได้แต่ตัวนี้ถ้าไม่ pop up มันมันก็ขึ้นเป็น auto อยู่แล้วนะแล้วก็ด้านหลังคันนี้เนี่ยเจ้าของเขา config แบบฝาท้ายแบบสัมผัสมาให้ด้วยนะฮะสัมผัสนะครับตรงกันชนท้ายก็จะมีเซ็นเซอร์อยู่นะฮะก็สามารถที่จะเปิดด้านหลังตรงนี้นะครับก็ใส่ของได้อีกนิดหน่อยนะฮะแล้วก็เขามีไอ้ช่องเนี่ยมาดูนี่ใครเอาอะไรไปใส่เนี่ยผมถามหน่อยเนี่ยใครจะเอื้อมเอาอะไรไปใส่เอื้อมจากเบาะหลังไปใส่ของเหรอมันก็ไม่ถนัดไงผมก็ไม่รู้นะว่ารถซุปเปอร์คาร์แบบนี้บางทีเขา config อะไรมาให้นะฮะก็เนี่ยก็อย่างที่เห็นนะแต่ว่าให้ดูแล้วกันว่ามันสมบูรณ์นะมีไฟส่องสว่างด้านหลังสมบูรณ์แล้วก็ใส่ของได้นิดๆหน่อยๆนะครับเดี๋ยวเรามาเปิดดูไอ้นี่เปิดเปิดได้แหละจริงๆมันเปิดได้แหละนะเขาทำมาให้เปิดได้แหละครับโคมแดงนะครับนี่ก็ config ต่างหากนะครับเบาะคอนโซลอะไรเนี่ยนะฮะถ้าเป็นสีเดียวกันเนี่ยทุกอย่างต้อง config ใหม่หมดนะครับเลือกเอานะครับไอ้พวกนี้ก็อะไรเลยคันนี้ถือว่าสมบูรณ์นะครับไม่มีแตกไม่มีจิกบุบบิ่นนะครับรถไม่ตัวถังไม่มีชนเลยนะครับสวยครับคะแนนเนี้ยให้เกรด เอ เอ บวกบวกบวกเลยนะครับคันนี้สัมผัสก็กดลงไปเหมือนเดิมครับเป็นง่ายนะครับเดี๋ยวไปดูภายในกันหน่อยครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูภายในกันหน่อยนะครับปุ่มสตาร์ทนะครับเสียงคำรามดีนะครับเดี๋ยวให้ดูเบาะด้านข้างกันหน่อยเพราะว่าขึ้นรถมาเนี่ยรถสปอร์ตเนี่ยเบาะจริงๆแล้วอ่ะมันไม่ต้องมีอะไรเยอะขนาดนี้ก็ได้นะครับแต่ว่าบางคนเนี่ยเขา config แค่เลื่อนนะครับเลื่อนไปด้านหน้าพิงเบาะเพราะจริงๆมันก็ปรับได้แค่นี้แหละแต่นี่เขาก็ใส่ ปรับอุ้มหลังอะไรมานะฮะเนี่ยด้านหลังเนี่ยนะฮะก็เวลาปรับเนี่ยก็สามารถที่จะกดอุ้มหลังนู่นนี่นั่นจะทำให้เบาะตัวเนี้ยมันดันขึ้นมาได้นะครับเนี่ยตรงช่องตรงนี้สามารถปรับนะครับตอนนี้ก็อยู่ที่การ config มาแหละนะฮะแล้วก็คอนโซลเนี่ยนะฮะเขาก็จะมีแบบสีเดียวกับตัวรถไหมหรือว่าจะเป็นสีดำตัวนี้ก็เพิ่มตังค์อีกนะครับเพิ่มตังค์อีกนะครับเพราะว่าจริงๆบางตัวบางคันเนี่ยที่เห็นในตลาดอาจจะ option ไม่เหมือนกันไม่ซ้ำกันเนี่ยบางคนนะฮะเป็นตัว standard ก็จะเป็นคอนโซลเนี่ยนะฮะเป็นคอนโซลที่เป็นสีดำนะครับเหมือนกับหลังคาฝ้าในรถแบบนี้นะครับเขาก็จะ config มานะครับแล้วก็พวงมาลัยนะครับก็จะเป็นสีดำนะครับบางคันแต่เนี้ยแดงทั้งคันนะครับแดงทั้งคันเนี่ยเชื่อว่าลูกค้าเก่านะครับคงเลือก config มาแบบนี้นะครับจอนะครับเป็นแบบสัมผัสนะครับแต่ว่าผมมองว่านวัตกรรมตอนนี้มันก็ไปไกลแล้วแต่ว่าเท่าที่บอกเท่าอย่างที่บอกแหละตัวนี้เป็น standard เดิมนะครับถือว่าโอเคนวัตกรรมในตอนนั้นแต่ตอนนี้เนี่ยนะฮะในยุคปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ยนะฮะก็มีจอที่รับกับตัวนี้ที่สามารถที่จะ sync อะไรต่างๆแล้วก็เป็นสัมผัสแล้วก็เล่นนะครับเชื่อมต่อนู่นนี่ให้เราได้นะครับปุ่มนะครับนี่คือเอกลักษณ์ของ Porsche เลยนะครับมันปุ่มเนี่ยบางอันเขาจะให้มาเยอะมากนะครับจริงๆแล้วเนี่ยเดี๋ยวนี้มันก็ใส่ไว้แค่หน้าหน้าจอมันก็พอแล้วแต่เนี้ยเขาให้ปุ่มมาเยอะมากนะครับแอร์เป็นแอร์แยกนะครับสามารถปรับเลือกนะครับทั้งทั้งที่ห้องโดยสารจริงๆมันก็มีแค่นี้แหละก็จะปรับนู่นนี่ได้นะครับตามสไตล์นะครับก็แล้วแต่นานาจิตตังเกียร์แบบ พี ดี เค แล้วนะครับตรงหัวเกียร์ตรงนี้จะปั๊มเอาไว้นะครับว่ามันแบบ พี ดี เค เดี๋ยวเรามาดูนะครับปุ่มเนี่ยจริงๆเนี่ยเวลาเขา config เนี่ยนะอย่างที่บอกเนี่ยปุ่มที่ว่างๆอยู่เนี่ยคือเขาสามารถที่จะใส่ option เข้าไปได้คันนี้เนี่ยให้อะไรมาบ้างนะครับคันนี้เขามีโหมดสปอร์ตกับโหมด Sport Plus นะครับโหมด Sport Plus เนี่ยจะแตกต่างจากโหมดสปอร์ตคือว่าเขาจะปรับช่วงล่างช่วงล่างให้เป็นสไตล์แบบ Sport Plus และนะครับตัด option ลื่นไถลออกพูดง่ายๆคือมีความดิบความดุความโหดเพิ่มขึ้นกว่าเดิมนะฮะแล้วก็ให้ตัวปรับโช้คขึ้นมาด้วยนะฮะอันนี้อาจจะเป็นผมไม่แน่ใจนะอย่าว่าผมนะถ้าถ้าผิดถูกด่าได้เลยพิมพ์คอมเมนต์มาได้น่าจะเป็นตัวปรับสปริงไฟฟ้าแข็งอ่อนนะผมเดานะเพราะว่าผมไม่มีข้อมูลมากนักกับรถคันนี้นะครับอันนี้คือตัวลื่นไถลนะครับลื่นไถลที่ผมบอกนะครับคือเวลาบางทีเนี่ยคนที่ชอบขับรถเร็วๆเนี่ยอยากได้ feeling แบบออกตัวแล้วตูดสะบัดกดตัวนี้นะครับนะฮะก็เขาเรียกว่าจะเป็นโหมดที่อ่าทำให้มันไม่ลื่นทำให้มันลื่นอ่ะอ่ะงี้ปิดตัวนี้เนี่ยเขาจะทำให้มันออกตัวเนี่ยตูดสะบัดนู่นนี่นะครับเนี่ยเนี่ยคือปุ่มอันนี้แหละนะฮะก็เราเลือกเนี่ยเวลากดโหมด Sport Plus เนี่ยเสียงนะครับเสียงท่อเนี่ยจะดังขึ้นกว่าพิเศษพูดง่ายรอบเขาจะตัดขึ้นมาสูงกว่าเดิมนะครับแต่ถ้าเป็นโหมดธรรมดาเนี่ยรอบมันก็ต่ำลงนะครับนี่แหละคือสไตล์ที่การปรับท่อคันนี้เนี่ยให้ Sport Exhaust นะครับ ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า Sport Exhaust นะ แต่ว่าก็คือปรับท่อนั่นแหละนะครับ ให้มันดังให้มันเบานะครับ แล้วก็เต็ปอันนี้เป็น auto นะครับ auto start เหมือนอารมณ์ประมาณว่าดับเครื่องนะครับ แล้วมันก็เวลารถติดจะดับเครื่องประหยัดน้ำมัน แล้วก็อันบนสุดนะครับก็คือ ducktail ที่ผมบอกนะครับ สามารถจะ pop up ขึ้น pop up ลงได้ก็แล้วแต่ ส่วนในช่องนี้ก็ไม่รู้ใส่อะไร ใส่เหรียญมั้ง รวยขนาดนี้คงไม่ใช้เหรียญนะ ไม่รู้เหมือนกันนะครับ เก๊กการนะครับ ใช้งานได้นะครับนะฮะก็ยังมีนามบัตรเจ้าของเก่าอยู่นะครับโอ้ยผมยังไม่ได้รื้อนะครับ นี่ก็สวยงามนะครับ ให้ช่องต่อ external แบบสามารถที่จะเสียบ ตัวแปลงชาร์จไฟได้ นวัตกรรมตอนนั้นยังไม่มีช่อง ยู เอส บี ยังไม่มีอะไรที่มันในนี่แหละ แต่มีช่อง โดยรวมนะ ผมบรรยายประมาณคร่าวๆแล้วกัน ผิดถูกอย่าว่านะครับ จริงๆผมก็เป็นแฟนของอ่า Porsche นะครับ ส่วนตัวผมก็มีเคยมีนะ แต่ตอนนี้ขายหมดแล้วพิษเศรษฐกิจนะฮะ ก็รู้แบบคร่าวๆนะครับ ไม่ได้รู้แบบกูรูนะ ถ้าใครที่รู้ดีรู้มีความรู้มากกับผมก็สามารถถ่ายทอดเข้ามาในคลิปได้เลย ไม่ว่ากันพิมพ์มาบอกได้เลย ถ้าผมผิดผมพูดไม่อายเลย เด๋อๆเลยว่าผมไม่ได้รู้ขนาดกูรู แต่ถ้าใครรู้ดีกว่าผมรู้มากกว่าผมก็พิมพ์มาได้นะอ่ะมาดูตรงนี้กันหน่อย เดี๋ยวเขาจะบอกว่ารถคนรวยไม่มีช่องใส่แก้วเหรอ ไม่มีช่องวางแก้วเหรอ ตอนผมนั่ง Porsche ใหม่ๆนะตอนวัยรุ่นนะ ผมก็คิดเหมือนกันว่าขึ้นรถมาแล้วไม่มีช่องวางแก้วต้องเอาขาหนีบเอา แต่นะครับจริงๆเขามีนะครับ คลิกตรงนี้นะครับนี่เป็นไงย้ายหักนะหักนี่เป็นเรื่องเลยนะฮะนะฮะหักนี่เป็นเรื่องนะ ผมบอกให้นะนี่นะฮะก็สามารถปรับไซส์แก้วได้นะครับ จริงๆเขาโอเคนะเขาให้มาแล้วก็คิดถึงว่าแก้วใหญ่นะ แต่ว่าใส่แก้วเยติไม่ได้ อาจจะเป็นแก้วแบบกาแฟที่เป็นมาตรฐานแหละโอเคอยู่นะฮะแต่อย่าให้หักนะหักนี่เป็นเรื่องเลยนะ หลายตังค์นะครับอ่ะยังใช้งานได้ดียังป๊อปเข้า pop up ออกได้นะครับ เพราะบางท่านจะซีเรียสมากกับการช่องวางแก้วนะครับคันนี้ใช้ได้นะ ใช้งานได้ ระบบกระจกไฟฟ้านู่นนี่ต่างๆ ใช้งานได้ทั้งคันนะครับ แล้วก็เดี๋ยวนี้ Porsche รุ่นนี้เนี่ย service ไม่แพงแล้วขายน้ำมันเครื่องเปลี่ยนไส้กรองนู่นนี่นั่นตามระยะประมาณนัก สองหมื่น นะครับ ผิดอย่าว่านะบอกก่อนนะ ผมไม่ได้ service นานแล้ว ตอนนี้เหลือที่เป็น Porsche ในบ้านก็มีแค่ Cayenne คันเดียว service ประมาณ สองหมื่น นะครับ ใครที่มีรถสปอร์ตเยอะๆพิมพ์มานะครับ ผมพูดถูกผิดไหมหรือว่าใครที่เป็นเจ้าของอู่ ใครที่เป็นเจ้าของอู่ Porsche นะครับ ฝากลิงก์ไว้ด้านล่างได้เลยนะครับ ดูอยู่ก็ฝากลิงก์ไว้ด้านล่าง อยากให้ไปดูแลอู่ไหนหรือว่ายังไงนะครับ แปะลิงก์ไว้ด้านล่างได้เลย ถือว่าฝากร้านฝากอู่ไว้ใต้คอมเมนต์ เพราะเผื่อใครจะซื้อคันนี้ไปแล้วไป service กับเขา ก็ยินดีเปิดกว้างใช้พื้นที่ในช่องของผมได้เลยครับ วันนี้อ่าคันนี้ option ประมาณนี้แล้วกันนะครับ เป็นไงกันบ้างครับกับ Cayman เก้าแปดหนึ่ง ปี สิบห้า ภายในแดงภายนอกขาวครับ นี่คือตามตำรารถสปอร์ตนะครับ วันนี้นะครับอยู่ที่ AB Premium Motor แล้วนะครับ รถคันนี้เป็นรถนำเข้านะครับ รถนำเข้าเป็นรถ grey นั่นเองนะครับ ไม่ใช่รถ เอ เอส นะ อย่าว่าผมนะ ราคาวันนี้อยู่ที่ สามล้านสามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ